สวัสดีครับพวกเราแสดงจาก
Lovesick สองพันยี่สิบสี่
ครับ
อ่ะแนะนำตัวทีละคนหน่อยค่ะชื่ออะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ เอ็น เจ ครับผม
สวัสดีครับโอ๊คครับผม
สวัสดีครับแท็กครับ
สวัสดีค่ะ ไอค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับคอปเตอร์ครับ สวัสดีครับเบนครับ สวัสดีครับโชคครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
ครับพี่ครับโอเคครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาเดินแฟชั่นเดินแบบสวยหล่อกันทุกคนเลย
เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทางแบรนด์แอปสนุกสยามนะครับแล้วก็ทาง SiAM CENTER ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับนักแสดงทั้งสิบคนได้มาร่วมเดินแบบในวันนี้ครับผม ก็ ขอบคุณ
เป็นยังไงบ้างเดินมีใครเดินแบบเดินแฟชั่นครั้งแรกไหมคะ
โทบี้เลยโทบี้
เป็นยังไงบ้าง
โทบี้เข้ามาตอบ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย นี่มาซ้อนหลังนี้ได้ไหม
ก็ตื่นเต้นครับตอนนี้เดินขึ้นไปก็แบบ แทบจะอมยิ้มไม่ไหวแบบเห็นแฟนคลับแบบกรี๊ดๆกันแบบโอ้โห แบบอยากจะยิ้มมากเลยแต่ต้องรู้ว่าแบบหน้านิ่งๆไว้ ก็แบบรอๆไว้ครับ
ไม่ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีๆที่แบบว่าทางแบรนด์เนาะให้โอกาสพวกเราแล้วก็บางคนที่ยังไม่เคยเดินมาก่อนครับผมได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
สนุกมากเลยครับ
อยากให้แต่ละคน present หน่อยค่ะว่าวันนี้แบรนด์แฟชั่นของเราเป็นลุคแบบไหน
ครับก็สำหรับผมก็เป็นลุคที่ดูแบบว่าอาจจะมีอะไรหน่อยแต่ว่าใส่ได้ทุกวันด้วยความที่ว่าเป็นเสื้อแค่เสื้อเชิ้ตสีดำครับแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นตรงแถวหน้าอกขึ้นมาแล้วก็ยังมีกระเป๋าเลยนะครับที่มีลูกเล่นที่แบบว่าโดนแดดแล้วตรงหัวใจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็บอกเลยว่าแบบถึงจะดูเรียบๆแต่มีลูกเล่นทุกจุดนะ
อ่า ส่วนของ
แต่แอบหวานเลย
แอบหวานนิดนึงใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ดี
อะไรไปเลยลูกทีละคนไปเลย
ส่วนของผมก็เป็นเรียกว่าไงครับ เสื้อแขนสั้นก็แบบว่าเป็นสไตล์แบบว่า everyday everyday work wear เนาะ ต้องคายทิ้งวันเนี้ย เป็นเป็น feel แบบว่าแบบว่าใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็กระเป๋านี้ก็ถือได้ทุกวันเพราะกระเป๋าเบาแล้วก็เก็บของได้เยอะอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เหมาะกับอากาศประเทศไทยเพราะว่า เรียกว่าแขนสั้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับสามารถใส่เป็น layer ได้ด้วยเพราะว่าเป็นตัวนอกเนาะใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้ออะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย ใช่
ครับส่วนของผมนะครับก็มีความเป็นสี earth tone ครับก็สามารถเข้ากับชุดอื่นๆได้อีกครับผมแล้วก็เห็นมานิ่งๆอย่างนี้แต่ลายแน่นอนครับ
เฮ้ย เอาเลยเรียงฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ยินก็ ของผมนะครับก็เป็น
ขยับมาได้ลูก
ก็
ไปทีละคนเลยค่ะ
ส่วนคอลเลคชันที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็ จะเป็นแนวแบบสบายๆชิวๆครับเนื้อผ้า บางแล้วก็ สบายมากครับแล้วก็ส่วนตัวกระเป๋าของผมนะครับเป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาที่น้ำหนักเบาแต่ว่าใบใหญ่สามารถใส่ของได้เยอะโดยไม่หนักกระเป๋านะครับนี่ เครื่องเครื่องครบเครื่องถือว่าครบเครื่อง ครับ
ต่อไปคุณโชคครับ
ครับผม
นี่ครับลายดอกอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมสงกรานต์ได้เลยครับนี่ ก็ถ้าเดินข้างนอกมันร้อนก็มาเดินที่ห้างได้ครับ ก็แล้วก็ ถ้ามันร้อนก็ถอดได้ครับข้างในก็แบบว่าเป็นแบบว่า ลายไม้ ลายไม้
ไหนถอดโชว์ทีนึง
ลายใบไม้ครับ ใช่
เสนอข้างในมากนะว่า
ได้เฮ้ย
มันสวย
ใช่ครับก็ข้างในสวยครับ แล้วก็กางเกงนุ่มสบาย กระเป๋าเบาหวิว ครับ เพราะว่าไม่มีอะไรใส่ครับ
ก็ของผมนะครับ ก็เรียบง่ายครับ แต่ว่ามีลูกเล่น ก็ดูดูไม่น่าเบื่อ แต่ว่าใส่ใส่ไปเที่ยวได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ตัวกระเป๋านี่ใหญ่มากครับ แต่ว่าน้ำหนักเบามาก เพราะว่าทำมาจากวัตถุดิบที่ไม่น้ำหนักเบามากครับ
ทำจากอะไรครับ
ไม่รู้ครับ เออแต่ว่า นี่แหละครับ มีช่องให้ใส่น้ำได้เป็นแม่เหล็กครับ
อุ้ย ไปครับคุณ
ถือว่าครบเครื่องนะคะ
จะไป
ค่ะก็ของหนูนะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียว คนแรกและคนเดียว สวยสุดในซอยเพราะตรงนี้มีแต่ผู้ชาย ค่ะแล้วก็มีหลาย layer มาก อย่างเห็นได้ชัดก็คืออันนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยกางเกงนะคะ อย่าง เอ็น เจ ก็ใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แล้วก็เสื้อคลุมนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถรูดซิปปิดได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างเดียวใส่แบบทั้งตัวก็ได้นะคะ แล้วก็กระเป๋าน่ารักมากเบามากแบบที่ทุกคนบอกใช่ ใช่ครับต่อไป
ครับของผมก็ถือว่าเป็นเซตที่ระบายความร้อนได้ดีนะฮะก็เป็นเสื้อกั๊กแล้วก็เกงขาสั้นนะครับ ก็ผมว่า feel เหมือนเอาไปแบบเดินป่าอะไรอย่างนี้พาหรือไม่ก็พาแบบพวกกระเป๋าก็มีแบบพาสัตว์พวกหมาแมวไปเดินเล่นได้นี่มันก็เปิดนี้ได้ครับนี่ขยายกระเป๋าได้ใช่ก็เหมาะกับอากาศประเทศไทยมากระบายความร้อนได้ดีครับ
อ่ะอ่ะเหลือใคร
ของผมใช่ไหมครับ ทั้งชุดทั้งกระเป๋าก็จะเป็น earth tone ครับสีน้ำตาลแบบอุ่นแบบเอาไปถ่ายใส่ถ่ายตามคาเฟ่ได้หมดเลยครับ แล้วก็กระเป๋าจะเห็นได้ว่าใหญ่แล้วก็นุ่มมาก สามารถเอาแมวแอบไปเรียนที่มอได้ครับ ใช่ผมรักแมวผมมาก ก็แต่ว่าแต่ว่าวัตถุดิบอันเนี้ยผมว่าอย่าเอาเข้าใกล้แมวดีกว่า
เออเลี้ยงอะไรดี
ใช่ครับ ก็ต่อไปครับ
สวัสดีครับก็ถ้าอยากหล่อแบบโทบี้นะครับ ก็ต้องใส่ชุดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะ earth tone
ผมไม่ได้เลี้ยงโทบี้นะครับ
แล้วก็นี่กระเป๋าก็สีเขียวครับรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแนวนี้ก็เหมือนแบบเหมือนลุยป่าครับเหมือนแบบไปเดินแล้วแบบหลงทางแล้วก็แบบเดี๋ยวดีครับ
ครับผม หมดแล้วหมดแล้ว อ่ะสรุปง่ายๆก็คืออยากจะบอกว่าทางแบรนด์แอสซูสยามแล้วก็แบรนด์กระเป๋าเนี่ย บอกได้เลยว่าทำจากวัตถุดิบที่ดีทั้งส่วนกระเป๋าอย่างเงี้ยก็มีฟังก์ชันหลากหลายฟังก์ชันครบเนาะแล้วก็วัสดุนุ่มแล้วก็เบาสบายมากครับสำหรับแบบว่าถือได้ทุกวันเลยทีเดียว ส่วนเสื้อผ้าก็สามารถใส่เป็น everyday look หรือว่าวันไหนที่แบบว่าอยากจะแต่งตัวเรียบๆแต่มีสไตล์ก็สามารถแต่งได้ผมก็ถ้าอยากได้ก็ไปหาเลือกช็อปมาได้ที่แบรนด์แอสซูสยามครับผมชั้น SiAM CENTER ชั้นหนึ่งครับผม
ตอนนี้มีโปรลดด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะ
ครับผม
ถามถึงช่วงนี้นิดนึง
เฮ้ย
เอ้ย อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับตื่นเต้นไปงั้น
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กัน
แฟนมีตที่จะถึงนี้
ใช่
เดือนนี้แล้ว
เดือนนี้แล้วครับผม
ปลายเดือนแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ เตรียมตัวเตรียมซ้อมฟิตร่างกายไปถึงไหนแล้ว
โอ้โหบอกได้เลยครับผมว่า
เป็นพื้นที่บ้าน
พวกผมทุกวันนะผม
ฟิตปังเลยครับตอนนี้
อ๋อเปล่าครับนั่งคุยกับแขนเนี่ยเอ้ยขยับขยับเนี้ยใช่
ยังไม่ค่อยสนิท
เพราะว่า มีโชว์ที่แบบว่าจะเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าเรียกว่าไงอ่ะเป็นโชว์ที่อาจจะยัง spoil ไม่ได้เนาะแต่ว่าเป็นโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน บอกเลยว่าคนที่ได้บัตรแล้วก็มีบัตรอยู่ในมือตอนนี้ มีสิทธิพิเศษที่แบบว่า
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
กำบัตรไว้ให้แน่นเลยเพราะจริงๆโชว์หวาดเสียวแน่นอน
สุดยอดเลย กำบัตรไว้ให้แน่น ได้เวลาต้องโลดต้องแล่นเลยครับผม
ค่ะ มันเป็นธีมสวนสนุกแบบว่าของแต่ละคนแบบว่ามีแบบ spoil ได้ไหมว่าแบบของเราจะเห็นอะไรแฟนๆจะเห็นอะไรของเราในโชว์นี้
กูจะ
ผมว่าเหมือนจะเป็นแบบไวกิ้งหรือเปล่า
พูดได้ไหม
เอ่อ
อุ้ย
อันนี้
อันนี้ต้องเป็นเก็บเป็น
ไม่
อันอันนี้รอดูเดี๋ยว
ความลับ
ครับผมใช่ผมว่าจะรอดูครับผมใช่เลยเยี่ยมเลยครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเป็นธีมสวนสนุก เราอยากเห็นเพื่อนๆเป็นแบบเครื่องเล่นแบบไหน
อ่า
เอ่อ
โทบี้
เครื่องเล่นไวกิ้งครับเพราะว่าฝรั่งเหมือนกัน
เพราะว่า ฮะ
ใช่ไหมเพราะไวไวกิ้งก็คนฝรั่งเพราะว่าคนฝรั่ง
ครับและนี่คือโทบี้ครับผม
อ่าครับผมสวัสดีครับ
ใช่ก็เรียกว่าไงอ่ะพวกเราทุกคนก็มาจากความสดใสเหมือนตามธีมสวนสนุกที่แบบว่าพวกเราได้ประกาศไปนั่นแหละครับบอกได้เลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงแล้วก็สดใสตามสไตล์พวกเราแน่นอนครับผมที่สำคัญนะครับ พบกับนักแสดงครบยี่สิบเจ็ดคนเลยทีเดียวเชียว
เออ
นี่
แล้วมีแบบว่ามีของคนไหนที่แบบแอบไปดูของเพื่อนไหมว่าเฮ้ยโชว์ของเพื่อนแบบว่าสุดจึ้งกว่าเราอะไรอย่างนี้มีไหม
อืม
ยังไม่รู้
มีไปแอบดูโชว์ของเพื่อนไหม
แต่ว่าให้ผมเดานะครับก็
เพื่อนซ้อมอะไรอย่างนี้
ผมก็รู้สึกว่า เอ็น เจ น่าจะเป็นแบบเครื่องเล่นทอร์นาโดหรือเปล่า
ใช่ครับก็ใช่ครับก็เวียนหัวครับใช่
ใช่ หมุนหมุนเวียนหัวดีครับ
ปกติก็เวียนหัวนะ
คำถาม
เฮ้ยแต่ว่า
ใช่
ขอพูดนิดนึง
ไม่รู้
อะ
ผมไม่แอบดูของดูโอผมมาแล้ว
เออ
คู่หู
มันเป็นยังไงสิ
ผมบอกเลยว่าอย่างนี้เลย
มันน่ารักหรือว่ามันยังไง
เพจเวอร์
เออ
เอางี้ให้ไปรอดูในแฟนมีตดีกว่า
ต้องเตรียมอะไรต้องเตรียมอะไร
ต้องเตรียมบัตรใช่ครับเตรียมบัตรดีกว่าครับแต่ว่าไม่แต่ถ้าดูของพี่กิตนี่ผมว่าต้อง
เตรียมตั๋วให้พร้อม
เตรียมเสียงมาเยอะครับอาต้องกรี๊ดหลายช็อตเลย
อ่า
อ่า
กินแบบตั้งแต่แบบเริ่มงานจนจบงาน
ใช่ครับพี่กิตเดินตกเวทีครับอะไรเนี่ย ครับผม
เอามีใครแบบอยาก spoil แบบเมาส์เพื่อนไหมว่า แบบบางคนทำไมต้องแบบต้องไปฟิตหุ่นหรือว่าต้องไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อุ้ยเอ้ย
เขาจะมีโชว์อะไรหวาดเสียวจึ้งจึ้งอะไรอย่างงี้ไหม
อะไรบ้าง
ไม่ได้ spoil
ไม่ใช่ผม ยัง spoil ไม่ได้
ไม่ก็เรียกได้ว่าพวกเราทุกคนก็ฟิตหุ่นแล้วก็เตรียมความพร้อมทั้งเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอ่า สำหรับแฟนมีตครั้งนี้แหละครับใช่
เรียกได้ว่ามีเต้นเยอะเลย
ใช่
หรือเปล่า
ก็ต้องรอดู
ก็จะ พยายามจะพยายามเต้นครับ ไม่รู้มันเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าแต่ก็ครับพยายามอยู่ครับ
กายภาพบำบัด
สวยพูดไหมคนสวย
นี่อ่ะคนสวย
คนสวยครับคนสวย
ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าอยากลอง
อยากสวย
คนนี้ต้องแบบว่าต้องติดตาม
ก็โชว์ของผู้หญิงสามสาว อาจจะเป็นสาวสาวสาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ก็จะก็จะแตกต่างจากหนุ่มๆหลายๆทุกคนดีกว่าใช่ค่ะ แล้วก็อยากให้เราติดตามเพราะว่าพวกหนูตั้งใจกันมาก แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอืมพรุ่งนี้มีซ้อมเดี๋ยวจะไปแอบดูพวกเขา
ว้าว
ว้า
ช่วงนี้ก็ยัง
อ่า
กันหนักหน่วงนิดนึงใกล้ถึงวัน fan meet แล้ว
ใช่
ใช่
ขอถามถึงเอ็มเจนิดนึงเป็นยังไงบ้างมี fan meet ที่ไปต่างประเทศ
อ๋อผมไปต่างประเทศครับ ก็ดีใจมากครับ ไม่คิดว่า
เตรียมอะไรไปบ้าง
เรียกว่าไงครับ ตอนนี้ก็ตัดเตรียมโชว์เนาะ เรียกได้ว่าไม่แน่ ยังไม่อยากพูดมากอะแต่ว่าบอกได้เลยว่ามีโชว์สุดพิเศษแน่นอน แต่ผมไปกับคู่หูผมด้วย ใช่
สามสหายเลยสามสามสามทหารเสือ
สนุกสุดเหวี่ยงผมบอกเลยสามคน
อยากขนาดไหน
ก็ถ้าทุกคนว่างนะครับ ผมอยากให้ไปเจอกันได้นะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะครับ มาให้กำลัง
ถ้าทุกคนว่างไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
มาให้กำลังใจผมครับใช่
ถ้างั้นฝากแฟนๆที่จะถึง fan meet ที่จะถึงนี้เลยค่ะแฟนจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
เจอกันวันที่
ยี่สิบเก้า มีนาคม
ใช่ณที่
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานค่ะ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานนี้ครับผม
ไปที่เดียวกันเลยนะ
ใช่ใช่
ไปที่เดียวกันครับนั่นแหละครับเจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานนี้ครับผมบอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงและใครที่มีบัตรนะครับกำบัตรมาให้แน่น บอกเลยว่าทั้งสนุกสุดเหวี่ยงครับ benefit ทั้งโชว์ครบเครื่องจริงๆครับรอบนี้
อ่า
ครับ เย้